ร้อนหรือครับผม โอริโอ หนูร้อนเหรอครับ ทำไมหนูนอนงี้ล่ะครับ หนูนอนเนี่ยดูดิ หนูนอนดินไหน บอกมอก มอกค่ะ ไม่ดูแลน้องเลยเนี่ย มอกค่ะ มอกค่ะ น้องร้อนเนี่ยไหมน้องตาแบ๊วเลย น้องตาแบ๊วเลย น้องตาแบ๊วเลยครับ โอ้โหย เดี๋ยวซื้อแอร์มาติดให้นอนนะแม่ จะได้ไม่ต้องมานอนกระดิน อือหือ อือหือ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรกัน ตัวอะไรกันครับ อือหือ น้องแม็กน้องมัก เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว แม่มาดูน้องเลย น้องนะน้องร้อนมากเลย เมียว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  เนาะตัวติดเหรอลูกออกไม่ได้ ตัวติดออกไม่ได้ เนื้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวติด ตัวติดออกไม่ได้เลยนั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยพยายามจะออก อ้วนจัด อ้วนจัดอ้วนจัด อ้วนจัด พี่มอกมอก พี่มอกมอกทำไงโอ้ยกระเสือกกระสนแล้วกระเสือกกระสนกระเสือกกระสน พี่มอกช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย พี่มอกช่วยหนูด้วยโอ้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 ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วหางพวงออกแล้ว เจ้าหางพวง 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 หางพวงเอ้ย เจ้าหางพวงเจ้าหางพวงเจ้าหางพวงไปลุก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  ลุกครับลุกครับออกไปแล้วไปแล้วผมไปก่อนผมไปก่อน ผมไปแล้วครับ ผมไปแล้วครับ มอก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 มองอะไรมอกไม่ช่วยน้องเลยมอกกับใจดำเนี่ยน้องเนี่ยน้องออกเองเนี่ยเห็นไหม น้องออกเองเลย ครับผม